'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับช่างเนสนะครับจากช่องช่างเนส Channel นั่นเองนะครับทุกคน เราก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับคลิปครั้งก่อนก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการติดตั้งกล้องหน้ารถนั่นเองนะครับผม มันจะมีกล้องหน้ากับกล้องหลังเนาะซื้อมาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยนะครับผมมาดูของกันของผมก็สั่งจาก Lazada นั่นแหละครับ ราคาก็ ไม่ถึงพันนั่นเองนะครับถูกมากนะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันเนาะ มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราต้องการ Memory Card กี่จิกนั่นเองนะครับในที่นี้ผมซื้อมา32จิกนะครับ เอาไกลๆ แล้วเบา นะครับเดี๋ยวเราดู Memory Card กันเนาะมันก็จะแถมมาเป็น Memory Card ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นี้สำหรับเรา ต้องการที่จะเอาไฟล์บันทึกนี้ไปเปิดดูในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ นี่นะครับผม เอา Memory Card ตัวเล็กนะครับเสียบเข้าตัวใหญ่นี่นะครับผม แล้วเราก็เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่เราจะดูไฟล์ภาพข้างในการ์ดนะครับ โอเค มาดูกล้องกันเนาะ ข้างในกล้องก็จะเป็น กล้องลักษณะนี้นะครับผม ชัดระดับ Full HD นะครับ ผมลองแล้วนะครับกับรถคันเก่าก็ชัดดีเหมือนกันนะครับกล้องตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอา Memory Card เนาะเสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวดูข้างในกันต่อเนาะข้างในนะครับก็จะมี สายไฟเลี้ยงนะครับ ชุดนี้ก็ไปเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ โอเค แล้วก็จะมีขานะครับขาสำหรับยึดตัวกล้องนะครับ เพื่อเอาติดไว้กับกระจกหน้ารถนั่นเองนะครับทุกคน ขันไว้กับตรงนี้เนาะ นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็ไปติดกับ กระจกหน้ารถนะครับ และสิ่งที่แถมมาเพิ่มก็จะเป็นกล้องหลังนั่นเองนะครับทุกคน มีกล้องหลังมีสายในการ ต่อไปยังกล้องหลังนะครับก็ยาวเหมือนกันนะครับนี่ดูก็น่าจะประมาณ 5-6 เมตรได้นะครับก็เพียงพอสำหรับการเดิน สาย แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ต่อชุดนี้กันนะครับผม นะครับวิธีการต่อก็ไม่ยากนะครับทุกคนมันก็จะมีรูของมันนะครับนี่ อันนี้รูกล้องหลังเราก็เสียบไปนะครับ สายตัวนี้ก็เสียบเข้ากับที่ตรงนี้เลยอันนี้ก็ไปเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับผม ส่วนกล้องหลังนะครับก็เสียบกับ ที่ปลายตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเนี่ย สายสีแดงนี้นะครับก็เอาไปต่อกับไฟท้ายนะครับหรือไฟถอยหลังนะครับทุกคน เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ มันก็จะสั่งจ่ายให้ผ่านสายสีแดงนี้เพื่อที่เราจะดู กล้องหลังเวลาเราถอยนะครับมันจะบอกเลยว่า มันจะโชว์เป็นกล้องถอยหลังนะครับถ้าเราไม่ต่อมันก็จะไม่โชว์นะครับทุกคน ตัวนี้ต้องไปต่อกับไฟถอยหลังนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป ดำเนินการติดตั้งกันเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็หาตำแหน่งติดตั้งนะครับผมตรงนี้ก็ให้ใช้น้ำนะครับ ลูบๆมาหน่อยนะครับเพื่อให้มันจะได้ติดกับกระจกตัวนี้ได้แน่นนะครับทุกคน ผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกัน กึ่งกลางเนาะ นะครับกดเข้าไปแล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นนะครับมันก็จะติดละ นะครับทุกคนสำหรับ ตัวจุดบุหรี่ตรงนี้นะครับทุกคนผมจะไม่เอาไปเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับเพราะว่า มันเกะกะนะครับผมแล้วก็จุดบุหรี่ตรงนั้นผมก็จะเอาไว้ใช้อย่างอื่นนะครับผม จะถอดตัวนี้นะครับแล้วก็จะ เชื่อมต่อสายไฟออกมาเลยนะครับแล้วก็จะไป ต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่ด้านหลังนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาถอดเพื่อจะบัดกรีเชื่อมต่อสายข้างในนี้กันนะครับ นี่ครับค่อยๆแกะออกมาเนาะ นี่นะครับก็จะเจอกับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะบัดกรีตัวนี้ออกเลยนะครับทุกคน อันข้างๆนี้เป็นขั้วลบนะครับ ที่เป็นสปริงนี่คือขั้วบวกนะครับทุกคน นะครับผมจะใช้ cable tie นะครับรัดไว้นะครับทุกคน จากนั้นนะครับก็นำขั้วบวกนะครับผม มาใส่ฟิวส์ด้วยนะครับทุกคน อันนี้สำคัญแล้วนะครับ ทุกคนต้องใส่ด้วยนะครับฟิวส์ นะครับ เผื่อว่าอุปกรณ์ตัวข้างในนี่มันเสียนะครับ เผื่อว่ากล้องมันเสียนะครับ มันจะเกิดการช็อตฟิวส์ตัวนี้มันก็จะขาดก่อนนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเราไม่ใส่ โอกาสว่าอุปกรณ์ข้างในมันจะไหม้กล้องมันจะเสีย มันจะลุกลามไปเพิ่มขึ้นนะครับผม เผลออาจจะ รถไหม้ได้เลยนะครับ เกิดไฟไหม้ได้เลยนะครับทุกคน อันนี้อันตรายมากนะครับ ต้องใส่ด้วย ใส่ฟิวส์ด้วยเนาะ เพราะว่าตัวข้างในนี่มันไม่มีฟิวส์นะครับ เราต้องใส่เพิ่มนะครับทุกคน ทำการยึดด้วยท่อหดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่มีท่อหดก็เทปพันสายไฟนะครับพันไปเลย โอเคก็จะได้ลักษณะนี้เนาะ หลังจากที่เราทำการต่อสายเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเอาสายชุดข้างบนนะครับ เข้าไปต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วแต่นะครับทุกคนว่าทุกคนจะเอาไปต่อจุดไหนนะครับ นี่นะครับถ้า นะครับนี่นะครับถ้าที่จุดบุหรี่นะครับก็ต่อตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับสาย2เส้นนี้นะครับเนี่ย เส้นที่อยู่ข้างในนี่เป็นขั้วบวกนะครับผมดูด้านข้างนี้เป็นขั้วลบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่จุดบุหรี่แบบนี้นะครับทุกคน เราก็จะเอา ขั้วบวกที่เราใส่ฟิวส์ตรงนี้นะครับต่อเข้าขั้วบวกที่จุดบุหรี่นู่นเลยก็ได้นะครับผมหรือนะครับหรือว่า ถ้าไม่เอาไฟจากที่จุดบุหรี่นะครับก็เอาไฟจากที่เครื่องเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับทุกคน นี่นะครับ เอาไฟจาก ACC นะครับผมต่อเข้ากับ ขั้วบวกของที่เราทำไว้นี่นะครับทุกคนผมจะเอาจากเครื่องเล่นเลยมันง่ายดี เนาะ นี่นะครับ เส้นสีแดงนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน นะครับผม ก็หลังจากที่ต่อเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีนะครับผม ขั้วบวกนะครับ จากตัวแปลงไฟตัวนี้นะครับผม ผ่านฟิวส์นะครับใส่ฟิวส์1ตัวนะครับสัก 5 แอมป์ 10 แอมป์ก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แนะนำประมาณสัก10 แอมป์พอนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ ไฟ ACC นะครับไฟสวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับทุกคน เพราะเราต้องการ แค่ไฟที่ว่าตอนเรา เปิดสวิตช์กุญแจเครื่องทำงานนะครับไฟก็จะจ่ายไปที่กล้องนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเราต่อเข้า ตรงที่เส้นสีเหลืองตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงตลอดนะครับทุกคน ก็นั่นก็หมายความว่า ไฟถ้าเราต่อเข้ากับเส้นสีเหลืองนี้ก็ไฟก็จะมาจ่ายที่กล้องตลอดนั่นเองนะครับเวลาเราดับเครื่อง ไฟก็จะไม่ดับนะครับกล้องก็ยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อเข้ากับชุด ACC เนาะไฟสวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเราได้แบบนี้นะครับเราก็ ทำการเสียบสวิตช์กุญแจลองดูเนาะ ว่ามันทำงานปกติไหมนะครับ ผม on สวิตช์แล้วนะครับไฟ ก็จะแสดงสถานะ on นั่นเองนะครับผม แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บสายรัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับผม นี่นะครับทุกคน ผมร้อยออกจากตรงนี้นะครับร้อยออกมาแล้วเอามาออกที่ข้างกล่องฟิวส์ตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการเนี่ย เอายัดเข้าไปในร่องนี้ครับผม เนี่ยร่องตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้ก็มาถึงตรงนี้ ผมก็จะสอดตรงนี้นะครับ เนี่ยเลาะตรงนี้ไปนะครับผมเลาะแล้วก็ไปเสียบกับกล้องนะครับ จากนั้นนะครับก็นำสายกล้องหลังนะครับผม เสียบเข้าที่กล้องนะครับแล้วก็เดินตามที่เราเดินเมื่อกี้นะครับเดินตามสายไฟเลี้ยงเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะไปข้างหลังนะครับ ไปข้างหลังฝาท้ายเลยนะครับทุกคน ทำยังไงก็ได้นะครับเก็บให้มันละเอียด อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินสายนะครับผมเดินสายกล้องหลังนะครับ จนมาถึงข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถามว่าผมเดินยังไงก็ผมก็เดินตาม เลาะด้านข้างนี่นะครับ ทุกคนเลาะด้านข้าง ที่แคสซีนะครับผม ด้านในนะครับผม นะผมก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับผม รัดเดอะ cable tie นะครับเลาะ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 ไปเรื่อยๆนะครับผม จนมาทะลุออกข้างบนนี้นะครับผม แล้วก็เดิน เลาะตามด้านข้างนี้นะครับผม แล้วก็เก็บสายไว้ตรงนี้หน่อยนะครับผม มันก็จะ สวยงามนะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับ ทุกคน ตรงนี้ ทุกคนก็ดูนะครับว่าจุดสายไฟออกของรถทุกคนอ่ะมันออกจากตรงไหนนะครับผม รถผมนี่มันออกจากตรงนี้นะครับนี่ มันลงจากตรงนี้ไปนะครับ มันเป็นลูกยางปิดไว้นะครับผม ก็เจาะออกจาก ลูกยางนะครับ ให้มันทะลุออกด้านล่างนะครับผม เราก็เดินเดินเลาะออกไปเนาะ ตรงนี้มันมาถึงด้านหลังแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะติดตั้งกล้องนะครับผมในกล้องนะครับ มันจะแถมพวก กาวสองหน้ามานะครับ กาวสองหน้าแล้วก็สกรูยึดนะครับสองตัวเนาะ อันนี้นี่ผมกะว่าผมจะติดตรงนี้นะครับ ทุกคน ผมจะติดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะน่าจะต้องเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็ยึดน็อตดีกว่า มันจะได้แน่นเนาะ ถ้าติดแค่กาวสองหน้า เกรงว่าจะไม่แน่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะรูยึดน็อตกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการยึดน็อต เสร็จแล้วนะครับผม นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แน่นหนามากนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูด้านหลังกล้องเนาะ ก็เสียบเฉยๆนะครับ ไม่ยาก นี่ครับ ตัวหลังกล้องเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะมีแบบนี้ เราก็เอามาเสียบหากันนะครับทุกคน นี่นะครับ เสียบแบบนี้นะครับผมสำหรับสายเส้นสีแดงนะครับ ก็ให้เอาไปต่อเข้ากับไฟถอยนะครับ ทุกคน วิธีนะครับที่จะหาไฟถอยนะครับ ง่ายๆก็คือ เพื่อนก็ถอดตัวไฟท้ายตรงนี้ออกมาก็ได้นะครับผม ไม่ยากนะครับ ก็ขันน็อต2ตัว แล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ต่อสายเข้าที่ด้านหลังไฟท้ายตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ทุกคน หรือเพื่อนๆนะครับ จะมาต่อข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ทุกคน เนี่ยมันจะมีสายของมันอยู่แล้วแหละ มันก็ออกมาจากไฟท้ายเนี่ยแหละครับผม ตรงนี้มันจะง่ายเนาะ สมมติว่าเพื่อนๆเปิดดูที่ตัวไฟท้ายเนาะ สมมติว่าไฟถอย เป็นสีเขียวนะผมสมมุตินะว่าเป็นสีเขียว เพื่อนๆก็มาดูข้างล่างนี่ก็ได้นะครับเนี่ย สีเขียวเพื่อนๆก็ต่อไปแล้ว แต่ในที่นี้นะครับของผมมันเป็นสีแดงเนาะ นะครับ สีแดงเหลืองอ๋อเส้นนี้แหละ พอผมเปิดดูเมื่อกี้ละ ผมก็จะเอาสีแดงนะครับ ไปต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ไม่งงเนาะง่ายๆนะครับ นะครับ ก็ได้เก็บสายไฟต่างๆนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ให้มันไม่เกะกะนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันของตัวกล้องกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันใช้ยังไงนะครับผม ผมออนกุญแจนะครับผม สังเกตว่ามีไฟแดงติดละหน้าจอขึ้นแล้วครับ รุ่นนี้ดีนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องมาแล้วก็ กล้องก็จะทำการบันทึกอัตโนมัตินะครับนี่สังเกตว่าวินาทีนับแล้วนะครับ ตัวนี้นี่บันทึกแล้วนะครับผม โอเค ก็จะมีกล้องด้านหลังโชว์อยู่ ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นหน้าจอน่าจะ 4.5 นิ้วนะครับผม เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ ตั้งวันที่ได้อะไรเหมือนกันเลย นี่สามารถถ่ายภาพได้ด้วย นะ ครับ ถ่ายภาพได้ โหมด อันนี้ก็ ดูไฟล์นะครับ สมมติว่า เราต้องการดูไฟล์ที่เราบันทึกตรงไหนเนี่ยนะครับผม สมมติว่าไฟล์นี้แล้วกัน อันนี้เป็นกล้อง น่าจะเป็นกล้องตัวหน้านะครับผม นี่ก็ดูได้นะครับ กล้องตัวหน้า อันนี้กล้องตัวหลังนะครับ ตัวที่2นี่เป็นกล้องตัวหลัง กล้อง1นี่เป็นกล้องตัวหน้า สามารถเลือกดูได้ การตั้งค่าก็จะมีบอกหมดแล้วครับผมว่า ตั้งให้มัน เปิดเครื่องแล้วสัก1 นาทีให้มันหน้าจอมันดับไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตั้งได้ นี่30 วิ ตั้งภาษามีให้เลือกเยอะเลย ไฟหรี่วันที่ ไฟทะเบียน ไฟเตือน ไฟหน้าหลัง ผมว่าโอเคนะครับผม ราคาประมาณ 700 กว่าบาทเนี่ยแหละครับผม ได้เป็นจอสัมผัส หน้าจอก็ใหญ่อยู่ ผมว่าน่าจะโอเคนะครับผมกับสำหรับราคานี้นะครับ สำหรับข้างบนนี่ผมก็เก็บสายนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย ผมก็เก็บได้เท่าที่ผมทำได้นะครับผม ถ้าใครมี อะไรรัดก็จะสวยนะครับ นี่ผมใช้เป็น เทปพันสายนะครับ พันให้มัน ให้มันเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการ สอนติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับผมกับกล้องหลังนะครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับกล้องตัวนี้ก็ถือว่าราคาโอเคเลยนะครับไม่แพงมากนะครับผม ความคมชัดก็ถือว่าชัดในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ